สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวขวัญดาวกล้าหาญ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาอุตสาหกรรมเกษตร โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะเริ่มเรียนสาขานี้นะคะ สิ่งแรกก็คือการศึกษาเกี่ยวกับรายวิชาต่างๆ และการศึกษาเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่มั่นคงในอนาคตค่ะ นั่นแหละค่ะ สิ่งที่ดิฉันเลือกก็คือสาขานี้แหละค่ะ เมื่อดิฉันเข้ามาเรียนแล้วนะคะ สิ่งที่ทุกคนจะได้ก็คือ การศึกษาเกี่ยวกับภาคทฤษฎี และการศึกษาเกี่ยวกับการลงมือปฏิบัติจริงค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นข้างต้นนะคะ เมื่อเราเรียนในภาคทฤษฎีสำเร็จแล้ว เราก็จะได้เริ่มทำผลิตภัณฑ์จริง นี่ค่ะ การแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋อง และการแปรรูปแยมผลไม้ค่ะ นั่นแหละค่ะ เมื่อเราจบการศึกษาไปแล้ว โรงงานในอุตสาหกรรมอาหารมีเพิ่มมากขึ้น เราจะไม่ตกงานแน่นอน และอาจเป็นเจ้าของกิจการในอนาคตด้วยค่ะ